วาดดอกจำปีแขก เริ่มต้นด้วยเกสร จากนั้นเราจะเริ่มร่างและลงสีไปทีละกลีบนะ เนื่องจากว่าเป็นกลีบหันข้างเดี๋ยวเราสับสน กลีบที่อยู่ด้านนอกก็จะสีเข้มกว่ากลีบที่อยู่ด้านในนะ โดยเราจะใช้วิธีการปัดจากบนลงล่าง หลังจากที่ลงสีเหลืองไข่เสร็จแล้ว ต่อด้วยการคัดแสงด้วยสีขาวเลย ก็มองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่อยากลง <laughs> จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้ม เติมกลีบเลี้ยงด้านหลังให้น้อง เข้มขอบอ่อนกลางเติมเหลืองไข่ ตรงด้านในเกสร เติมสีน้ำตาลเข้มหน่อยนึงด้วยนะ จากนั้นเติมใบ ใบน้องจะปลายมนๆหน่อยนึง ระบายเฉียง ปัดจากนอกเข้าใน จากนั้นใช้สีเขียวเข้ม ปัดจากในออกนอก โดยเราจะระบายเข้มด้านล่างอ่อนด้านบน ต่อด้วยการใช้สีเขียวอ่อนแท่งเดิม ระบายทับอีกหนึ่งรอบ พร้อมกับขีดลายใบด้วยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเติมก้านไปด้วยเลย กลบต่อด้วยเขียวเข้ม เติมสีน้ำตาลสักหน่อยนะ มาแล้วคัดแสงด้วยสีขาว บริเวณปลายใบ ใส่ตรงก้านหน่อยนึงด้วยนะ <coughs> มาจ้ะสีที่ใช้มีสีขาว สีเหลืองไข่ สี่ศูนย์เจ็ด น้ำตาลเข้ม ห้าหนึ่งเจ็ด เขียวอ่อน สองศูนย์หนึ่ง และเขียวเข้ม สองหนึ่งสอง จบแล้ว